อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหก นะคะ คณิตศาสตร์ ป ห้า เล่มหนึ่ง บทที่หนึ่ง เศษส่วนค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวทค่ะ อยู่ในหน้าที่ สิบห้า ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับ การบวกลบเศษส่วนกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปเจอโจทย์ที่เป็นการบวกลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน เราก็จะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนค่ะ จากนั้นจึงทำการบวกลบ ตามหลักการบวกลบของเศษส่วน ก็คือนำตัวเศษมาบวกหรือมาลบกันค่ะ คำตอบของเศษส่วนนะคะ ก็ตัวส่วนก็จะคงเดิมค่ะ ยกเว้นแต่ว่าเศษส่วนนั้นสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ หรือสามารถทำให้เป็นจำนวนคละได้ เราก็จะตอบในรูปแบบของเศษส่วนอย่างต่ำ แล้วก็จำนวนคละค่ะ เรามาดูกันที่ข้อที่หนึ่งก่อนเลยค่ะ เศษสามส่วนสี่ลบเศษสองส่วนห้าค่ะ ในที่นี้ถ้าเรานำสี่กับห้าไปหาคอรนอนะคะ คอรนอก็คือยี่สิบค่ะ แสดงว่าเราก็จะต้องทำส่วนเป็นส่วนยี่สิบก่อนที่จะนำมาลบกันนะคะ เขียนเลยว่าวิธีทำค่ะ เศษสามส่วนสี่ลบเศษสองส่วนสามค่ะ เอ้ย เศษสองส่วนห้าค่ะ อ่า เราก็ทำส่วนให้เท่ากันก่อนเนาะ คือส่วนให้เป็นยี่สิบนั่นเอง สี่คูณอะไรให้ได้ยี่สิบก็คือคูณห้าค่ะ ตัวเศษก็ต้องคูณห้าด้วยเหมือนกันนะคะ อ่า ต่อมาเศษสองส่วนห้าก็ต้องทำส่วนให้เป็นยี่สิบค่ะ ห้าคูณอะไรให้ได้ยี่สิบก็คือห้าคูณสี่ค่ะ ตัวเศษก็ต้องคูณสี่ด้วยค่ะ เราก็จะได้ อ่า สามคูณห้าได้สิบห้า ได้เศษสิบห้าส่วนยี่สิบค่ะ ลบกับ สองคูณสี่ได้แปด ได้เศษแปดส่วนยี่สิบค่ะ สิบห้าลบออกแปดก็จะเหลือเจ็ดค่ะ ได้เศษเจ็ดส่วนยี่สิบค่ะ เป็นคำตอบของข้อที่หนึ่งค่ะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ เศษห้าส่วนเก้าบวกเศษสี่ส่วนหก อ่ะ ทีนี้ เก้ากับหก ถ้าเอาไปหาคอรนอเนาะ อ่ะ ลองหาคอรนอซิจะได้เท่าไหร่ อ่ะ นำสามมาหารทั้งเศษและส่วน สาม สาม เก้า สาม สอง หก อ่ะ พอแล้ว และเราก็นำตัวหารและผลหารมาคูณกัน สาม สาม เก้า เก้า สอง สิบแปด อ่า แสดงว่าเราจะต้องทำส่วนให้เป็น สิบแปด นั่นเองค่ะ เขียนเลยวิธีทำ เศษห้าส่วนเก้าบวกเศษสี่ส่วนหก อ่ะ ทีนี้ เก้าคูณอะไรให้ได้สิบแปด ก็คือคูณสองค่ะ ตัวเศษก็ต้องคูณสองด้วยเนาะ ต่อมาเศษสี่ส่วนหก หกคูณอะไรให้ได้สิบแปด ก็คือคูณสามค่ะ ตัวเศษก็ต้องคูณสามด้วยเช่นกันค่ะ อ่า ทีนี้เราก็ทำการคูณในวงเล็บค่ะ ห้าคูณสองได้สิบ ก็จะได้เศษสิบส่วนสิบแปด บวกกับ สี่คูณสามได้สิบสอง ได้เศษสิบสองส่วนสิบแปดค่ะ และก็บวกกัน สิบบวกสิบสองได้ยี่สิบสองค่ะ ได้เศษยี่สิบสองส่วนสิบแปด เวลาเราบวกหรือเราลบนะคะ เรา เราก็แค่เอาตัวเศษมาบวกหรือมาลบกันเท่านั้นนะคะ ตัวส่วนเราไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยนะคะ อ่า ทีนี้เราก็จะได้เศษยี่สิบสองส่วนสิบแปด แต่ทีนี้เราสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ค่ะ โดยการนำแม่สอง อ่า แม่สองมาหารหรือนำมาตัดทอนนั่นเอง สองอะไรให้ได้สิบแปด ก็คือสองเก้าสิบแปด สองอะไรให้ได้ยี่สิบสอง ก็คือสองสิบเอ็ด ตอบอีกคำตอบหนึ่งก็คือเศษสิบเอ็ดส่วนเก้าค่ะ แต่เศษสิบเอ็ดส่วนเก้าก็ยังคงเป็นเศษเกินอยู่ค่ะ เราสามารถตอบให้อยู่ในรูปของจำนวนคละค่ะ โดยการนำสิบเอ็ดตั้งแล้วหารด้วยเก้าค่ะ จำนวนคละในที่นี้ก็คือได้ อ่า หนึ่งเศษสองส่วนเก้าค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะอ่า ต่อมาเรามาดูกันที่ข้อที่สามกันต่อเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ เศษเจ็ดส่วนแปดบวกเศษสี่ส่วนสิบสองค่ะ เดี๋ยวเราจะนำแปดกับสิบสองไปหาคอรนอกันค่ะ อ่า เอาแม่อะไรหารดี แม่สี่ละกัน สี่สองแปด สี่สามสิบสอง อ่า เราพอเลย ทีนี้นำตัวหารกับผลหารมาคูณกันค่ะ สี่สองแปด แปดสามยี่สิบสี่ ก็แสดงว่าเราต้องทำส่วนให้เป็น ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ วิธีทำค่ะ ก็เขียนโจทย์หนึ่งครั้ง เศษเจ็ดส่วนแปดบวกเศษสี่ส่วนสิบสองค่ะ จากนั้นเราก็จะหาจำนวนมาคูณแปดให้ได้ยี่สิบสี่ค่ะ แปดคูณอะไรให้ได้ยี่สิบสี่คะ ก็คือคูณสาม ตัวเศษก็ต้องคูณสามด้วยค่ะ ต่อมาเศษสี่ส่วนสิบสองค่ะ สิบสองคูณอะไรให้ได้ยี่สิบสี่ ก็คือคูณสองค่ะ ก็คูณสองเข้าไปทั้งเศษและส่วนค่ะ อ่ะทีนี้ก็ทำการคูณในแต่ละวงเล็บนะคะ เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ดได้เศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ค่ะ สี่คูณสองได้แปดได้เศษแปดส่วนยี่สิบสี่ค่ะ ก็นำยี่สิบเอ็ดบวกแปดค่ะก็จะได้เศษยี่สิบเก้าส่วนยี่สิบสี่ค่ะ เศษยี่สิบเก้าส่วนยี่สิบสี่ยังคงเป็นเศษเกินอยู่ค่ะเราก็จะทำให้เป็นจำนวนคละค่ะโดยการนำยี่สิบเก้าตั้งแล้วหารด้วยยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่อะไรให้ได้ยี่สิบเก้าก็ยี่สิบสี่ หนึ่ง ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบเก้าลบยี่สิบสี่เหลือเป็นเศษห้าค่ะ เราก็จะได้คำตอบคือหนึ่งเศษห้าส่วนยี่สิบสี่ค่ะ แล้วเราก็ตอบด้วยเลขไทยนะคะ ต่อมาในข้อที่สี่ค่ะเศษสิบหกส่วนสิบห้าลบด้วยเศษเก้าส่วนสิบค่ะ เราจะ นำสิบห้าและสิบไปหาครนกันค่ะ ในที่นี้นำห้ามาหารค่ะ ห้า สาม สิบห้า ห้า สอง สิบค่ะ สามารถพอได้เลยแค่นี้นะคะ จากนั้นนำตัวหารและผลหารมาคูณกันค่ะ ห้า สาม สิบห้า สิบห้า สอง สามสิบ แสดงว่าเราต้องทำส่วนให้เป็นสามสิบนั่นเองค่ะ มาเขียนวิธีทำเลย ล็อกโจทย์หนึ่งครั้งเศษสิบหกส่วนสิบห้าลบกับเศษเก้าส่วนสิบค่ะ ทีนี้ สิบห้าคูณอะไรให้ได้สามสิบก็คือคูณสองค่ะ สิบหกก็ต้องคูณสองด้วยค่ะ ต่อมาเศษเก้าส่วนสิบค่ะ สิบคูณอะไรให้ได้สามสิบก็คือคูณสามค่ะ ตัวเศษก็ต้องคูณสามด้วยค่ะ จากนั้น เราก็ทำการคูณกันในวงเล็บนะคะสิบหกคูณสองได้สามสิบสอง ตัวส่วนก็คือสามสิบค่ะ เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด ก็ได้ยี่สิบเจ็ดส่วนสามสิบค่ะสามสิบสองลบยี่สิบเจ็ดเหลือห้าค่ะได้เศษห้าส่วนสามสิบค่ะ แต่เราสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ค่ะโดยการนำห้ามาหาร ทั้งเศษและส่วนของคำตอบนะคะหรือการนำห้ามาตัดทอนนั่นเอง ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หก สามสิบ เศษส่วนอย่างต่ำของคำตอบนี้ก็คือเป็นเศษหนึ่งส่วนหกค่ะ เราก็ตอบเป็นเลขไทยได้เลยค่ะ เสร็จแล้วในแบบฝึกหัดที่หน้าสิบห้านะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ